สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับทาวน์เฮาส์ 2 ชั้น รีโนเวทใหม่ พื้นที่ 22 ตารางวา ราคา
1.49 ล้านบาท
โอนคนละครึ่ง พิกัดตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่ ราคาถูก ทำเลดี สงบ เพื่อนบ้านเป็นมิตร เข้าออกได้หลายทาง ขนาดทาวน์เฮาส์เป็น 2 ชั้น 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน มีลานหน้าบ้าน แถมแอร์หนึ่งตัว และเตียง 5 ฟุตหนึ่งหลัง สถานที่ใกล้เคียง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 2 นาที โรงพยาบาลนครพิงค์ 5 นาที ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ และสนามกีฬา 700 ปี 10 นาที ห้วยตึงเฒ่า 10 นาที ลานเนินนุ่ม 5 นาที แมคโครแม่ริม 10 นาที สถานีตำรวจแม่ริม และตลาดสดแม่ริม 15 นาที ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้พบกับบ้านสวยๆ ที่ดินทำเลดีๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ